สาธุ
โลงศพ ที่วัดป่าอุดมธรรมารามมีโรงศพบริจาค โลงศพบริจาคได้โยมเด้อผู้ใดทุกข์ยากหรือว่าอยากได้ฟรี
กาแฟเขาไปต้มมาใหม่บักหลาย
ย่ำเจ็บเป็นย่ำตายไป
ลูกเจ้าต้มมาไป
ฮะ
ขอรับได้ที่วัดป่า
ต้มมาไป
ต้มมาแล้วพุ่นเต็ม
อุดมธรรมาราม
จนพุ่นมันบ่
ให้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายใดแต่ว่าหลังจากใช้แล้วก็ขอใบมรณบัตรหนึ่งใบเพื่อเป็นเอกสารเขาจะได้นำ
เออต้มใหม่ๆร้อนๆ ลูก บ่เบิด ของอ่อนเจ้าว่าจักอันก็เบิด มันบ่พอกันมันอ่อนเลยว่า เจ้า
ร้อยแปดสิบลูก
ลงมาให้เราอีก
เออร้อยแปดสิบลูก
แปดสิบ ผู้ใด
ครับ
อันปฏิโมกข์
ผู้ใดอยากได้บอกนะครับเด้อ
ปฏิโมกข์พระอันอันพระเจ้าคณะอันป่าไม้งาม
ต้นดูอยากได้
งามอยู่อยากรู้ว่า
แม่น ลูกสิตุปุดอกเพิ่นว่าเพิ่นบอกข้อยอยู่เพิ่นนั่งนำกันบ้านเพิ่น
นั่นเด้เพิ่นได้
เพิ่นสิตุปุ เพิ่นได้สิตุปุอยู่นะ
เอากราบหลวงพ่อก่อนถ้ายังพ่อได้กราบประธานสงฆ์อากราบ
เก่งเนาะเจ้าว่าบ่
กราบประธาน
กราบกราบ <laughs> ค่ะ ร้อยแปดสิบลูก บ่แม่นเพิ่นว่าร้อยสี่สิบบัดนี้เพิ่นว่าร้อยแปดสิบมาร้อยแปดสิบ
ยอดหยัง
เออ
<coughs> คาดไว้ร้อยห้าสิบ
เพิ่นว่า ร้อยร้อยสี่สิบ
อุโบสถหน้าที่ตำบลป่าไม้งามบ้านลาดนะครับเด้ออุโบสถหน้าอยู่บ้านลาด
อยู่บ้านลาดเฮาสิได้ไปบ้านลาด
ขันข้างกวางข้างไก่กับไปตะเวนแน่
บ้านลาดหัวนา ไปแต่เว้นแหน่ว่าซั่น เอาแล้วแล้วพิทำพิธีลงมาแล้วพระเพิ่นเดิน
หลวงพ่อบ้านเฮา
เพิ่น เพิ่นลงมาแล้ว
<laughs> หลวงพ่อบ้านเฮา
<laughs> เจ้าภาพ <laughs> บ่ บ่แม่นเพิ่นมีผู้เอาเพิ่นเลยเอา
บ่
ถือให้ไผ
อันยายน้อมว่าแม่ชีทางนั้นได้หลายบ่
อะ โอ๊ย เออติ แม่ชีติ
ยายเขียนได้สามอันเร็ว
เอาหลวงพ่อวัดอันนั้นก็มาตัวนี้
วัดอันนั้น วัดอันนั้น
วัด พระอิหยังก็ธรรมกาย
เออเพิ่นลืมกัน
เพิ่นอยู่วัดธรรมกายเรื่องกัน รู้จักกันนะ สวัสดีค่ะ หลวงพ่อนาย ว่าแม่นธรรมกายสิบ่มาเนาะเอาสาธุค่ะโอ้ยสาธุเด้อค่ะ เออสะสอนเออบ่มีดอกโอ้ยเจ้าเฮาต้องไปเฮาต้องไปเขาเจ้าว่าเป็นหยังก็บ่ไปหมู่แม่ไปทุกทุกหม้องพะนะ
หลายลูก
สาธุบุญวาสนาเฮาก็มื้อนี้ล่ะมีบุญเนาะ นี่ล่ะเพิ่นจะ
บ่เคยไปพ้อดอกจั่งซี้ยายเขียน
สาธุ สาธุเด้อผู้ เด้อบ่บ่เคยเห็น สาธุเด้อสาธุค่ะ เอออยู่ดีมีแรงกับลูกหลานเด้อ
ผู้เฒ่าๆก็มี
อืม
เอ้า องค์นี้คือเคยเห็นอยู่ คือบ่แม่นผู้นี้บ่
อืม
องค์เตี้ยเตี้ย
อืม
ป่าไม้งาม
เออป่าไม้งามเพิ่นว่าสิตุปุเตี้ยๆดอกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
นี่เด้ตะปู
เออ
อือฮึ
โอ้ยนั่นมันอ้อยไปตักพุ่นเพิ่นไปไปเอาน้ำกาแฟทางพุ่นพระออกไปทางพุ่น
อันนี้วัด วัดภูเราดอก
ใส่
นี่วัดภูเรา <chuckles>
โอ้โอ้อันนั้น อันนั้นรู้จักอยู่อยากรู้ผู้อื่นพู้นนะโอ้วัดอันบ้านของปู่ก็มานั่นเด้เลอพงเลอพงมา
โอ้ ตรงไหน
เลอพงนั่นเด้
ข้างหลังบ่
นั่นเด้ผ้า
โอ้ ผ้าบ่คือหมู่นั่น
พายกระเป๋าผ้าบ่คือหมู่ดอกสาธุเด้อค่ะ คลิปนี้ สาธุเด้อค่ะพุ่นตักซอยพุ่นเพิ่นน่ะกาแฟทางพุ่นเด้อค่ะ
แปดสิบรูป